ทุกคนครับ เราอยู่กันในหน้า YouTube ของ Inner Slot เป็น Developer ของ Among Us นะครับ หลังจากเกมนี้ไม่ได้ถูกอัปเดตแบบจริงจังแบบอัปเดตใหญ่มานานมากๆแล้วนะครับ เมื่อคืนที่ YouTube ของ Nintendo นะครับ มีการเปิดงาน Nintendo Direct นะฮะ ก็เป็นงานประจำเขาอยู่แล้ว เป็นการเปิดตัวเกมบน Nintendo Switch ที่จะมาใหม่นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นมีเจ้าตัวนี้ฮะ เจ้า Among Us เกม Among Us นะครับ มาเปิดตัวในงานนี้ด้วยผมยังไม่ได้ดูนะฮะ ผมเก็บเอาไว้มาเห็นตอนเช้า จะรอดูพร้อมกันกับทุกคนตอนนี้นะครับ เป็นการเปิดตัว Among Us The Fungle นะฮะ Map ห้า Map ที่ ห้า Review Trailer Oh my god นี่คือเสียงของเจ้า Among Us นะฮะ เป็นการเปิดตัว map ใหม่ โอ้โห ตอนนี้มีกี่ map นะ สี่ใช่ไหม map แรก Skeld map ที่สองบนเครื่องบินนะฮะ map ที่สามบนอ่าที่เป็นลาวา map ที่สี่ map ที่เป็นเรือเหาะมีสี่ map นะครับตอนนี้ อยู่ที่ชายหาด อือหือโอ้เสียงนี้ เสียงหน้า intro เมนูโอ้ภาพน่ารักมาก นี่ยานเหาะไอ้ว่าไงเจ้า Red เออเจ้า Blue เราอยู่ไหนเนี่ย เป็นเกาะเหรอ เป็นเกาะริมทะเลใช่ไหมเนี่ยโอ้ยบรรยากาศดีมาก อะไรอ๋อเห็ด สปอร์เห็ด เออเออเออเอาบังคับไม่ได้ เห็ดงอก ทำยังไงดีทุบก็ไม่ไป วิ่งเร็ว กำลังวิ่งกันไปโอ้โหระเบิดเลย แย่แล้วจะรอดไหมเนี่ย อ๋อ มียานหนีตัว <laughs> ทำไมทำไมเจ้า Red ต้องตกลงมาคนเดียว อ่าฮะยานพังเลยอะ แล้ว map นี้จะยังอยู่ไหมเนี่ยอ้าวแต่มีร่มชูชีพ New map โอ้ อ๋อเบอร์เกอร์อีกแล้วเอาดูได้ด้วย เฮ้ยเมื่อกี้คือท่อใช่ไหม The Fungle นะฮะ โอ้ นี่คือภาพเกาะทั้งเกาะเป็นแบบนี้ แสดงว่ามีที่ปีนขึ้นไปได้